สำหรับวิธีการเพาะเม็ดมะละกอแห้งนะคะ ถ้าเราเอาเม็ดมะละกอแห้งไปปลูกเลย อัตราการงอก แทบจะไม่มีเลยนะคะ เราต้องเพาะเมล็ดให้งอกก่อน ก่อนที่จะลงนำปลูกนะคะ ป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยสวัสดีค่ะ อันนี้คือเม็ดมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ที่ป้ากุ้งเก็บไว้แล้วนะคะ คัดเมล็ดคัดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ไม่มี เพศผู้แล้วนะคะ มันมีจะมีแต่เพศเมีย แล้วก็ต้นสมบูรณ์เพศ เม็ดสมบูรณ์เพศ แล้วก็ เมล็ดตัวเมียนะคะ อันนี้วันนี้ป้ากุ้งก็จะพามาดูวิธีการเพาะเมล็ดมะละกอที่มันแห้งนะคะ ทำยังไงให้มันงอกก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ ถ้าเม็ดมะละกอแห้งนะคะ อัตราการงอกมันจะไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าเป็นมันจะนานนะคะ เราต้องรู้วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ มันไม่เหมือนเมล็ดสด เมล็ดสดมันจะงอกเร็วกว่าเมล็ดแห้งนะคะ มาดูวิธีการเพาะกันเลยค่ะ เราก็มาเตรียมน้ำอุ่นนะคะ นี่น้ำอุ่นที่ต้มแล้วนะคะ ถ้ามันเดี๋ยวนะคะ อันนี้น้ำอุ่น แต่ว่าค่อนข้างจะร้อนนะคะ ค่อนข้างจะร้อน อันนี้ร้อนค่ะ ต้องเติมน้ำเย็นนิดนึง นี่นะคะ เนี่ยกะว่าเราจุ่มแล้วรู้สึกว่ามันจะ ร้อนๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้ร้อนจี่จนมือแช่ไม่ได้นะ ให้มือเราจุ่มได้นะคะ ให้รู้สึกว่าร้อนนะคะ จากนั้นเราก็นำเม็ดมะละกอห่อใส่ผ้านะคะ ห่อใส่ผ้า แล้วก็นำมาแช่ในน้ำอุ่นนะคะ สักประมาณหนึ่งคืนนะคะ ไม่ห่อใส่ผ้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาแช่แล้วกดไว้ให้เม็ดจมนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ผ้าเม็ดมันจะลอยขึ้นมานะคะ อันนี้ต้อง กดให้เม็ดมันจมในน้ำนะคะ อันนี้น้ำอุ่นค่ะ แช่ไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงหรือหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเช้าเราเข้ามาเปิดดูกันค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็มาบีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำออกจากผ้าที่ห่อเม็ด ให้มันหมาดๆนะคะ ทิ้งไว้ให้ผ้ามันหมาดๆนะคะ บีบน้ำออก หลังจากนั้นเราก็นำห่อผ้า ที่มีเม็ด มะละกอใส่ไว้ใน กล่องพลาสติกนะคะ กล่องพลาสติก แต่ของป้ากุ้งไม่มีกล่องพลาสติกใส่ขวดน้ำนะคะ ของป้ากุ้งก็จะใส่ขวดน้ำ ตัดแล้วก็ ใช้ถุงพลาสติกหุ้มนะคะ แล้วก็หนังยางรัดไว้นะคะ ถ้ามี กล่องพลาสติกก็ได้นะคะ ใส่กล่องพลาสติกนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ จะเก็บไว้ในอุณหภูมิ ห้องปกติก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ แต่ว่าอย่าให้อยู่ในที่แฉะนะชื้นนะคะ เดี๋ยวมันเม็ดมันจะเน่าค่ะ ถ้าใส่ไว้อย่างนี้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ก็จะงอกแล้วค่อยนำไปเพาะชำนะคะ หลังจาก สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันผ่านไปนะคะ เมล็ดก็จะงอกขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้ามัน ถ้ามันชื้นเกินไปนะคะ เมล็ดจะเน่านะคะ ต้องให้ผ้าประมาณหมาดๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ มันก็จะงอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยลงถุงเพาะชำกันต่อไปค่ะ สำหรับวิธีเพาะเม็ดมะละกอให้งอกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของป้ากุ้งก็ ทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ รับประกันได้ค่ะว่าวิธีการเพาะเมล็ดแบบนี้ งอกแน่นอนค่ะ เมล็ดแห้งก็งอกนะคะ เมล็ดเปียกก็ยิ่งงอกเร็วกว่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เมล็ดพันธุ์ก็ขอป้ากุ้งมาได้นะคะ เม็ดมะละกอฮอลแลนด์นะคะป้ากุ้งก็จะทยอยส่งให้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าเมล็ดจะหมด ถ้าเมล็ดหมดป้ากุ้งก็จะเก็บ เอ่อ เมล็ดใหม่ไว้แล้วก็ทยอยส่งให้นะคะ ป้ากุ้งก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ